เราจัดการบริการสาธารณะในพื้นที่อันไหนบ้างนะครับ มีอะไรบ้างครับก็จะมีที่ราชพัสดุถูกไหมครับทางสาธารณประโยชน์ที่ดินสาธารณประโยชน์นะครับ นครปฐมนะครับไม่ได้เป็นพื้นที่นะครับป่าสงวนแห่งชาตินะครับเพราะฉะนั้น การดำเนินการจัดการบริการสาธารณะของเราเนี่ยก็จะอยู่ใน เขตทางสาธารณประโยชน์ที่เป็นถนนสะพานนะครับท่อระบายน้ำนะครับ รวมถึงที่ดินสาธารณประโยชน์อย่างเช่นศูนย์เด็กนะครับสนามกีฬานะครับที่ทำการนะครับก็ล้วนอยู่ในที่ดินนสลที่ท่านใส่ไว้ใน PowerPoint ครับว่าเป็นทางสาธารณประโยชน์หรือที่ดินนสลนะครับซึ่งนิยามนะครับความหมายนิยามที่ท่านใส่มาเนี่ยยังไม่มีใครตีความแล้วออกมาเป็นกฎหมายชัดเจนนะครับเป็นการนิยามตามความเห็นของป่าไม้เท่านั้นนะครับอันนี้ไปฉากแรกก่อนนะครับก็คือเรื่องของการบริการสาธารณะนะครับต่อไปนะครับ ก็ผมก็ถามต่อนะครับว่า แล้วทางสาธารณะนะครับที่อยู่ในระวางที่ดินที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับที่อยู่ในเนี้ยนะครับที่อยู่ในระวางเนี่ยทางสาธารณะเนี่ยครับ เหล่านี้นะครับ ที่มาของทางสาธารณะเหล่านี้ได้มาอย่างไง นะครับได้มาอย่างไรนะครับท่านทราบไหมครับก็คือทางสาธารณประโยชน์นะครับก็เป็นไปตาม เป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา ขออนุญาตนะครับมาตราหนึ่งสามศูนย์สี่นะครับ บอกว่าที่สาธารณประโยชน์นะครับก็หมายถึงที่ดินที่ประชาชนโดยทั่วไปนะครับ สามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้อันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินประเภทหนึ่งนะครับตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งสามศูนย์สี่วงเล็บสองนะครับทรัพย์สินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันเป็นต้นว่าที่ ชายตลิ่งทางน้ำทางหลวงทะเลสาบนะครับซึ่งมีที่มาหรือบ่อเกิดแห่งที่สาธารณประโยชน์ได้สามประการนะครับมันมีที่มาอยู่สามอย่างนะครับหนึ่งก็คือเกิดโดยธรรมชาตินะครับแม่น้ำลำคลองห้วยหนองคลองบึงนะครับสองก็คือเกิดโดยสภาพการใช้ก็คือที่เลี้ยงสัตว์นะครับทุ่งเลี้ยงสัตว์ป่าช้าทางสาธารณะ นะครับ สามก็คือเกิดโดยผลของกฎหมายก็คือการตกเป็นภาระจำยอมนะครับการอุทิศที่ดินให้เป็นสาธารณะนะครับเหล่านี้รวมๆแล้วเหล่านี้ก็คือที่ดินสาธารณประโยชน์นะครับ ซึ่งมันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินนะครับ นิยามคำว่าสาธารณสมบัติของแผ่นดินนะครับจะบอกว่าไม่ได้อยู่ในประมวลกฎหมายที่ดินคงไม่ใช่นะครับเพราะว่า ตามประมวลกฎหมายที่ดินนะครับมาตราแปดได้ให้นิยามเรื่องของ ที่สาธารณประโยชน์ที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินเอาไว้ละเอียดไม่ว่าจะเป็นการขอใช้การจดทะเบียนการขึ้นทะเบียนนสลนะครับการถอนสภาพการคืนสภาพมีทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นจะบอกว่าที่สาธารณประโยชน์ทางสาธารณประโยชน์ที่นสลนะครับเป็นพื้นที่ป่า นะครับตามนิยามสองสี่แปดสี่เพราะไม่ได้มาตามกฎหมายที่ดินผมว่าไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นป่าไม้ก็ควรที่จะไปหารือกับกรมที่ดินก่อนนะครับที่จะให้นิยามแบบนี้เพราะว่า ในการตีความนะครับทุกวันนี้คือตีความกันไปเองนะครับไม่มี หารือหรือหนังสือตัวไหนนะครับที่จะพูดถึงเรื่องของ ทางสาธารณประโยชน์นะครับตามประมวลกฎหมายที่ดินนะครับ อ่ะ อ่า ยังมีต่อนะครับยังมีต่อเรื่องของอ่าทางสาธารณประโยชน์ต่อนะครับ ขออนุญาตนะครับ มาพูดถึงนิยามป่าไปแล้วนะครับก็คือที่ดินที่ยังไม่ได้มีบุคคลได้มาตามกฎหมายที่ดินเพราะฉะนั้นกฎหมายที่ดินมาตราแปดผมพูดไปแล้วนะครับเรื่องที่ดินเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำพิพากษาศาลฎีกานะครับที่ หนึ่งสองเจ็ดสองทับสองห้าสามเก้า เรื่องของทางสาธารณประโยชน์นะครับก็พูดไว้ว่าที่ดินของโจทก์มีทางเดินที่ชาวบ้านใช้มาเป็นเวลานานกว่าสามสิบปีนะครับโดยเจ้าของที่ดินเดิมไม่ได้ห่วงห้ามนะครับทำให้ถือเป็นการอุทิศให้ใช้ประโยชน์สาธารณะจึงเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินตามกฎหมาย นะครับ โจทก์ฟ้องให้จำเลยหรือถอนสะพานอันนี้เป็นเนื้อหานะครับที่สร้างบนทางเดินนี้แต่จำเลยฟ้องแย้งว่าที่ดินดังกล่าวเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าที่ดินที่ใช้สร้างสะพานเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินจริง เนื่องจากมีการใช้ประโยชน์ร่วมกันโดยสาธารณชนเป็นเวลานานและเจ้าของที่ดินเดิมไม่ได้ห่วงห้ามจึงพิพากษายกฟ้องเพราะฉะนั้นรวมๆแล้วนะครับทางสาธารณประโยชน์ที่ดินสาธารณประโยชน์ล้วนแต่เป็น ที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินก็จะอยู่ในประมวลกฎหมายที่ดินมาตราแปด นะครับเพราะฉะนั้น ผมจึงมองว่าอยู่นอกเหนือจากนิยามป่า นะครับตามมาตราสี่นะครับพรบป่าไม้สองสี่แปดสี่นะครับ ก็ขออนุญาตแจ้งที่ประชุมเท่านี้นะครับเดี๋ยวมีเพิ่มอ๋อมีอีกนิดนึงครับนะครับผมยังไม่ได้พูดถึงหนังสือของกรมส่งเสริมนะครับที่เวียนมานะครับที่เวียนมาถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะครับเรื่องของแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการขออนุญาตแผ้วถางป่าเพราะฉะนั้น ที่พูดมาทั้งหมดก็คือนิยามป่าเมื่อเข้าสองสี่แปดสี่ใช่ไหมครับก็ต้องมีการยื่นขออนุญาตตามมาตราห้าสิบสี่ถูกไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นหนังสือนี้เกี่ยวข้องโดยตรงเพราะบอกว่าแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการขออนุญาตแผ้วถางป่าตามมาตราห้าสิบสี่แห่งพรบป่าไม้นะครับสองสี่แปดสี่นะครับ กรมส่งเสริมนะครับ เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดอยู่แล้วนะครับด้วยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับได้รับการสอบถามเกี่ยวกับการดำเนินการตามพรบป่าไม้สองสี่แปดสี่กรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับจะเข้าไปดำเนินการอันอยู่ในหน้าที่และอำนาจตามกฎหมายในเขตพื้นที่ป่าไม้เช่นการขุดลอกแหล่งน้ำสาธารณประโยชน์ที่ตื้นเขินการปรับปรุงซ่อมแซมถนนสาธารณประโยชน์นะครับและการดำเนินการอื่นในเขตพื้นที่ป่าไม้เพื่อแก้ไขปัญหาหรือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนนะครับว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องขออนุญาตตามมาตราห้าสิบสี่แห่งพรบป่าไม้หรือไม่ กรมส่งเสริมนะครับให้ความเห็นเอาไว้นะครับ สองข้อนะครับข้อแรกยาวนิดนึงอ้างตามกฤษฎีกาที่ท่านให้ดูเมื่อสักครู่นั่นแหละนะครับแต่ว่าเนื้อหาสุดท้ายของข้อแรกบอกว่านะครับเห็นได้ว่าการดำเนินการขุดลอกแม่น้ำลำคลองดังกล่าวมีลักษณะเป็นการบำรุงรักษาแหล่งน้ำสาธารณประโยชน์เพื่อแก้ไขปัญหาหรือบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรที่เกิดจากภัยแล้งและน้ำท่วมไม่ได้ส่งผลให้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ นะครับในป่าได้รับความเสียหายเสื่อมสภาพหรือหมดสิ้นไป ซึ่งโดยหลักแล้วกฎหมายไม่มุ่งประสงค์จะให้การบำรุงรักษาแหล่งน้ำสาธารณะนะครับซึ่งเป็นการบำรุงรักษาอยู่ด้วย นะครับในตัวจะต้องรับอนุญาตตามมาตรา ห้าสิบสี่ แห่งพรบป่าไม้นะครับดังนั้นนะครับการขุดลอกแม่น้ำลำคลองในพื้นที่จังหวัดลำปางนะครับอ่ะไอเออนี่เขา อ้างถึงนะครับของสำนักงานเจ้าท่านะครับและโครงการขุดลอกลำน้ำจึงไม่ต้องดำเนินการขออนุญาตตามมาตรา ห้าสิบสี่ ที่ท่านพูดมาเมื่อสักครู่เข้าตัวนี้นะครับใช่ไหมครับเรื่องของการขุดลอกนะครับแต่กรมส่งเสริมนะครับให้ข้อสองไว้นะครับว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีหน้าที่และอำนาจในการจัดทำบริการสาธารณะหลายด้านซึ่งเป็นการบำรุงรักษาเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนมิได้ส่งผลให้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในป่าได้รับความเสียหายเสื่อมสภาพหรือหมดสิ้นไปและต้องดำเนินการในเขตพื้นที่ป่าไม้ตามพรบป่าไม้สองสี่แปดสี่นะครับไม่รวมถึงเขตป่าสงวนแห่งชาตินครปฐมไม่มีนะครับเขตอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดังนั้นเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการจัดทำบริการสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตป่าไม้ตามพรบป่าไม้นะครับพุทธศักราชสองสี่แปดสี่จึงขอให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับนำแนวทางดำเนินการขุดลอกนะครับที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือไม่ต้องขออนุญาตเนี่ยนะครับตามความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับเรื่องเสร็จที่เก้าสองหนึ่งที่ท่านให้ดูเมื่อสักครู่นะครับเรื่องเรื่องเดียวกันนะครับเรื่องของการขออนุญาตแผ้วถางป่านะครับตามพรบป่าไม้สองสี่แปดสี่มาใช้เป็นแนวทางในการจัดทำบริการสาธารณะด้านอื่นๆเช่น เช่นนะครับการก่อสร้างหรือปรับปรุงถนนการก่อสร้างระบบประปาการก่อสร้างอาคารเรียนและดำเนินการอื่นๆที่มีลักษณะเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นกรมส่งเสริมให้ความเห็นไว้แบบนี้นะครับตั้งแต่ เจ็ดกันยายนสองห้าหกสี่นะครับแล้วทำไมกรมส่งเสริมย้อนกลับมานะครับจริงๆจริงๆที่ หนังสือที่ออกมารวมถึงนะครับการขออนุญาตทั้งหมดไม่ได้พูดถึงนิยามป่าและไม่ได้พูดถึง พูดถึงนิยามป่าแต่ไม่ได้พูดถึงคำว่าทางสาธารณะ นะครับไม่ได้พูดถึงเลยไม่มีใครพูดถึงเลยว่าเป็นทางสาธารณประโยชน์ที่อยู่ในโฉนดที่ดินนะครับหรือที่นสลไม่มีใครพูดไว้แต่ว่า อ่ะผมพูดได้ไหมครับว่าป่าไม้ไปนิยามเอาเอง นะครับ ถูกไหมครับ อ่าเพราะว่าไม่มีไม่มีใครนิยามเอาไว้คือคิดกันไปเองเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนื้อหาทั้งหมดที่ผมบอกมาก็คือให้ท่านไปเช็คกับกฎหมายที่ดินก่อนหนึ่งนะครับสองก็คือย้อนกลับไปที่กรมส่งเสริมนะครับว่าทำไมย้อนแย้งว่า ปีหกสี่บอกว่าไม่ต้องขอแต่มารอบนี้บอกขอนะครับ อ่ะแล้วก็สุดท้ายนะครับผมปิดจบด้วยนะครับความเห็นของท่านมนัสสุวรรลินที่ท่านที่ท่านประธานกล่าวมาเมื่อสักครู่นะครับในหนังสือเรื่องของเรื่องวุ่นๆเกี่ยวกับที่สาธารณประโยชน์นะครับบทสรุปสำหรับผู้บริหารหรือผู้ขี้เกียจอ่านนะครับบอกว่า ยาวนิดนึง นะครับที่สาธารณประโยชน์หมายถึงที่ดินที่ประชาชนโดยทั่วไปสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้อันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินประเภทหนึ่งตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งสามศูนย์สี่วงเล็บสองทรัพย์สินที่พลเมืองใช้ร่วมกันนะครับที่ผมอ่านไปเมื่อสักครู่นะครับเป็นต้นว่าชายตลิ่งทางน้ำทางหลวงทะเลสาบนะครับซึ่งมีที่มาบอกเกิดแห่งที่สาธารณประโยชน์ได้สามประการก็คือเกิดขึ้นโดยธรรมชาติเกิดขึ้นโดยสภาพการใช้เกิดขึ้นโดยผลของกฎหมายนะครับเช่นการตกเป็นภาระจำยอมนะครับอายุความ การสงวนห่วงห้ามตามกฎหมายการอุทิศที่ดินให้เป็นสาธารณะนะครับไม่ว่าจะเป็นโดยตรงหรือโดยปริยายนะครับซึ่งคำพิพากษาศาลฎีกาก็พูดถึงทางตรงและทางโดยปริยายไว้ด้วยนะครับว่าการ ว่าทางสาธารณะนะครับเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับสุดท้ายครับทั้งนี้ที่สาธารณประโยชน์จะไม่ใช่ที่ดินของรัฐประเภทอื่น อันได้แก่ที่ราชพัสดุที่ป่าไม้ ทุกประเภท เขตปฏิรูปที่ดินนะครับที่ดินนิคมสร้างตนเองเป็นต้นแต่ที่สาธารณประโยชน์อาจจะอยู่สอดแทรกภายในที่ดินเหล่านี้ ซึ่งสืบเนื่องมาจากที่ดินทุกแห่งในประเทศไทยอยู่ในสภาพป่ามาก่อน คนที่จะเข้าอยู่อาศัยแต่ป่าแปลงสภาพมาเป็นป่าไม้ตามกฎหมายประเภทใดหรือแปลงเป็นที่ราชพัสดุแปลงเป็นเขตปฏิรูปที่ดินหรือที่ดินนิคมสร้างตนเองนะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับเมื่อคนอยู่คู่กับป่า มาในอดีตช้านานที่ใดมีคนที่นั่นมีชุมชนชุมชนย่อมมีการใช้สอยที่ดินร่วมกันที่ดินประเภทนี้ในทางกฎหมายและแนวทางพิพากษาของศาลฎีกาเรียกว่าสาธารณสมบัติของแผ่นดิน สำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันครับ เพราะเพราะฉะนั้นพลเมืองเป็นเจ้าของครับไม่ใช่ป่าไม้ถูกต้องไหมครับ เมื่อพลเมืองเป็นเจ้าของนะครับ เรามีหน้าที่แค่อำนาจในการดูแลตามพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ถูกไหมครับมาตราหนึ่งสองสองที่ จังหวัดหรือกรมส่งเสริม แนบมาผมก็ไม่รู้ว่าแนบมาทำไมนะครับเพราะว่าเรามีแค่อำนาจที่ในการแค่ดูแลรักษาเพราะฉะนั้นเจ้าของที่แท้จริงทางสาธารณประโยชน์ที่ดินสาธารณประโยชน์ก็คือพลเมืองหรือประชาชนนะครับขอบคุณครับ